สวัสดีครับ ผมสมโพธิร้อยเมีย อีสานไทยบ้านนอก
สวัสดีครับ ผมช่างตั้มครับ อีสานไทยบ้านนอกครับ จะพาไปหาเอี่ยนครับ ไปแทงเอี่ยนครับนี่
ไป
ไป
ระดับสมโพธิร้อยเมียบ่ต้องย้านไผ
ไป เอาอ่ะ
คุผู้ใดล่ะนี่
โอ้ ทิ้งฮอดคุไว้
เอาเกี่ยวได้บ่ มีแต่หญ้า แต่ใบไม้ใบไรเถอะ ไปส่องหาฮูกันนะ เขาเจ้ามีคนแทงไป โอ้ ว่าเขาเจ้าแทงหนูดิ มันสิเหลือบ่ล่ะ
ลองเบิ่งตัวครับ ลองหาฮูก่อน
เขาเจ้าแทงหนูดิ สร้างกลาง โอ้โห โอ้โห โอ้โห
กูก็หาจะ กูก็มีปอกกบมาตัวคนหาฮูเจอกับผม
โอ้ มีแต่ใบไม้ บ่แม่นเขาบ่ทัดแทงหรอกเนาะ โอ้ โคตรจะหักไหม โอ้ เพื่อนเขาบ่ได้มันนะเป็นตัวนี้ ลูกเย็น เห็นบ่ฮู้ <coughs> อย่าว่าได้ขึ้นฮากไม้ เมีย บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย ได้กินบ่บุ ฮากไม้หลาย เสียมก็บ่มา มีแต่มีด จัง หาตัดฮากไม้ อวยลงตุ่มบ่ คันอวยก็สิดักทางลัด แทงลัดไว้ นี่นะ บ่ถึงหรอก มันเลิกแฮง เอาเพียงกันไหนเจ้า ป๊าด จนสุดแหลมกะ คนอีกวะ คนอีก คนอีก
นี่คือหางแล้ว
ตีเลยดิ แต่มันพุ่งออกมาน่ะ บ่ได้ มันจะฮากไม้ ฮากไม้ก็หลายบาทมึงเนี่ย ไม้ฮากอยู่ข้าวนี่แหม นี่ฮากไม้กุดกัดกุดกัดอยู่ พูดอ่ะ ปาด นี่ฮาก มันสิแทงได้ แทงเอี่ยน ใต้เงาฮากไม้ คือบ่ บ่คือก็ย้ายฮูไหม เฮ้
ตัวละหูเนี่ย
สองตัวเลยบ่ เฮ้ แทงมือคนแทงเอี่ยน ฮะ จะลงมาล่างสิ
ดักก่อน ดักก่อนบ่
นะ
ดักก่อนบ่ เดี๋ยวเพิ่งข้างล่าง
เนี่ย พวกเอาอะข้างล่าง
เนี่ยเขาไม่รู้อะ
ฮะ ว้าทั่ว คือบ่ เอากล้วยลงน้ำบางสัน แทงรัดอีกเนี่ย แทงรัดเนี่ย แทงเจาะไหลเลยจากพุ่นเลยขึ้นมาไหม ถ้าอยากกินเจ้าขึ้นมาไหม อยู่แล้วบ่ หึ ฮากไม้ สูงมือ คนอีก สร้างคนอีก บ่คือดอก ไป
ไอ้มันแทงผมตัวคนนั้น
มันจะฮากไว้แทงยากไง ขึ้นไปพุ้นตัวนั้นน่ะ ป๊าดโธ่ รู้ตินั่น บ่เห็นเลย
ตัวน้อย หูคือใหญ่แท้
ลูกมันติ ตอนนี้ก้อยบ่
จับบ่ได้
โอ้ ตี ตี ตีปะ ตีปะ ตีได้ปะ ตีได้ปะ มานี่ มานี่ นี่ ได้แต่ลูกมันละพี่น้องเอ้ย แม่ก็จะบ่เห็นดอก แม่เข้าไปกินแล้วเฮ้ยได้บุนี่ นี่ นี่ ตัวเอี่ยนครับ ตัวเอี่ยน เออ
หูใหญ่คือตัวน้อยแท้
บ่ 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 มันต้องมีอีก ตาย กันนะ เฮ้ย พี่น้อง
เออ สมโพธิได้
หาเอี่ยนได้กบ
โอ้ย กบแล้ว
โอ้ย มาหาเอี่ยนได้ครับ มาได้กบ เออ เออ เนี่ย ตัวกบ ได้ป่นหนึ่งแล้วครับ โอ้ นี่ หาเอี่ยนได้กบครับ ห้อยบุบุบาทนี่ โอ้ ก็เป็นตาอยู่บาทเนาะ กบตรงนี้เนาะ หมู่นี่เนาะ คุกอีกเด้อ เอียนมันต่างกับ
แม่นหู บ่ หูเจ้าแทงไว้ ตัวใหญ่ไปไส หูคือใหญ่ ตัวคือน้อย
นู่นนี่เอา ฮึบ นี่ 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 อยู่มอๆ นี่ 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 เดี๋ยว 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 กด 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 เออ ปั๊บ เงี้ยครับ เออ เออ เงี้ยครับ เออ เออ เงี้ยบาดมือมาแล้ว เออ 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 ตี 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 เออ ตี นี่ นี่ยังแหลมบาดมือคนนะ นี่ ตัวใหญ่ครับ
ไปแทงมือแม่
อ๋อ ตัวใหญ่คักวะ พูดอ่ะ พี่น้อง คุณ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ใหญ่เติบอยู่เด้ เฮียนตัวนี้
โอ้ คนนี้บ่
เฮีย อุด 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 ถือค้อน เรียบร้อย บ่ต้องพูดถึง แม่ง แหลมบาดของมือคนคมคัก แหลมกระได ย่านแต่บ่ได้หลายอ่ะ มีอีกบ่ มีบ่ แม่นบ่ หาแต่อยู่พี้
โอ้
ย บ้า โอ้ ยังไม่กินอยู่หันยันนั่นน่ะ
เชื่อหมอแหม หมอเรียนมา
ฮูเก่านี่เขาวางกัน คนละตัวตัวเดียวกันเลยนี่
มันบ่เอียนกับงูละ งูก็ลื่นแท้
ฮูเก่า ฮูหนู
ไปลองดู
แม่นบ่ ฮูยันนี่ขึ้นสูงปานนั้น ดูไทยกระเดืองเอ้ย
เอ้า มันมาได้ไอ้
ที่ดีล่ะ
ฮูหนู
ฮูหนู ตัวเดียว มีสองตัว แม่กับลูก มันนัดจิกมันดึกกันอยู่นี่บุ
ว่าตอนนี้ก็พอแล้วล่ะ พอกับแกล้มเนี่ย มื้อเขาจะมาเอาใหม่
เดี๋ยวจะมัก ไป เดี๋ยวได้กินเนาะ เนื้อตัวยังตัวละโล
ปลาที่กินหมด
แหลมนี่มันคมคักคมแน่ แทงยันแหน่ แทงจนเมื่อย เจ้าอย่าว่าฮูยันอีกเด้อ ฮะ หลายตัวแท้ โอ้ ตัวมันหันล่ะ บาดแผลเลย
นี่ นี่จะเอานี่ไปผสม
ขี้กระเดียน <laughs> ได้สองตัวอยู่อิ่มอยู่ดอก
แม่น
มีบ่ คือบ่
ก็จะมาเอามื้ออื่นซะฮูเนี่ย เอาไปก่อน
ไป เอาล่ะ เดี๋ยวก็สูมาหมู่รุ่นเขาปฏิบัติ เอาน้ำลงที่วางเลยล่ะ สาเขาเจ้า เอียนหนึ่ง
เครื่องสูบน้ำเขามี
เอียนสองกบหนึ่ง นี่ยังเฮ็ดยังไง
กูสิล้างขาพุ้นอ่ะ สูบแล้วทิ้งฮอดหัวกะโหลก โอ้ ไปครับ พอกินแล้วมื้อนี้
หนึ่งกบ สองเอียน โอ้ ตาย ตาย สรุปครับ สรุปผลครับ สรุปผล สองเอียน หนึ่งกบ พูดอะ กบ
เขาจะไปเฮ็ดหยังกินไร
หลามเอียน
ไป
หลามใส่บั้ง
มันเป็นแบบไหนอะครับ หลามเอียน
ใส่บั้ง ใส่บั้งคือยังเหมือนข้าวหลามนี่แหละครับ หลาม แซ่บ
เขาคือบ่เอิ้นเผาข้าวหลาม
แต่บ่ได้ว่าล่ะครับ เป็นคนละอย่างเนาะครับ ครับ แซ่บ แซ่บ ของแท้เนาะ อื้อหือ หอมคัก หอมแน่ พู้นน่ะพี่น้อง บึบ
กินเลยได้บ่ครับ
บ่ครับ ชิมได้ พู้นแหม โอ้โห เปื่อยคัก พู้น พู้น พู้นแหม น่ะ
ชิมเลยได้ครับ
ได้ครับ เป็นไง
ยอด
ให้เป่าก่อนบ่
บ่ต้องเป่าหรอกครับ
หักก็แม่ หักก็ข้าง กินก็ได้
แซ่บใหญ่
หอมหอม อื้อหือ
สุดยอด กรอบ โอ้ แซ่บเลย หมายังอยากอ่ะ
อันนี้หลามเด้อ หลามเด้อ หนึ่งตอน สองตอน อันนี้ตัวน้อย เนี่ย ตัวน้อยนะครับ แซ่บบ่
ยอด อูมามิ ยอด ที่เหลือเอาบ่ออกครับ กินบ่ได้ ลูกหมูไหว้
บ่ครับ
โอ้ กินยาก
แท้
มันของแซ่บเนาะ
แม่น เบิดแล้วครับ เตรียมหน่อยคือ
ยอดครับ โอ้ น้ำพอแล้ว
อันนี้ก็น้ำบักตูม
มาแล้วครับ
โอ้
อร่อยไหมคะ
ผักไม่ใช่เหมือนเพื่อนเราบอก แซ่บ
มีผักมาแกล้มสักหน่อยนะ ยอด ตลาดก็ปิด เมื่อไหร่กินผักครับ
กินดูด อะไรอะ กินดูด
โอ้ แซ่บครับ ไอ้เอาอย่างนี้ เอาโอเลี้ยงมานะ เก๊กฮวย
โอเลี้ยง เฮ้ย เก๊กฮวย
เก๊กฮวยสิ น้ำเก๊กฮวยครับ
ปาก เนี่ยครับ
แซ่บใหญ่ ยอด
สวัสดีครับ อีสานไทยบ้านนอกครับ นี่คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อันนี้สมมุติลอยเมียครับ
สวัสดีครับ ผมช่างตั้มครับ อีสานไทยบ้านนอกครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ